เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสนกำหนดให้ P Q R S และ T นะครับเป็นประพจน์มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงเท็จและเท็จ นะตามลำดับจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ นะครับโอ้ก็มีทั้งหมดสิบสองประพจน์ อ่าอ่าอ่ามีสิบสองข้อนะครับสิบสองประพจน์ นะครับ อ่าทีนี้ก็ให้หาค่าความจริงของแต่ละข้อนะเออของแต่ละประพจน์ นะครับเออ นะอ่าทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเอาเอางี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรา list ให้ก่อนว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง P เนี่ยโจทย์บอกว่าเป็นจริง นะเอ่อ P Q R S T เป็นจริงเท็จจริงเท็จ แล้วก็สุดท้ายที่เท็จอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว list ให้อย่างนี้แสดงว่า P เนี่ยเออเป็นจริงจริงเราจะใช้ตัว T นะถ้าเท็จเราจะใช้ตัว F ส่วน Q Q ก็มาคู่กับเท็จนะเขาบอกว่าตามลำดับ เออแล้วก็ R เนี่ยก็จะไปคู่กับจริง แล้วก็ S เนี่ยไปคู่กับเท็จ แล้วก็ T ก็จะไปคู่กับเท็จ เออ นะครับ เอาละทีนี้เราก็ลองมาเริ่มดูกันทีละข้อ นะครับวิธีการทำไงครับในการเอ่อ จัดการกับ การหาค่าความจริงของประพจน์แต่ละประพจน์นะครับที่จริงมันทำได้หลายแบบ นะเออ เอาเป็นว่า แบบแรกก็อาจจะทำเหมือน ที่ในหนังสือเคยสอนก็คือ นะ โยงเส้นอะนะครับเออก็คือโยงเส้นยังไงยังไงอ่ะ วิธี ที่หนึ่งอันนี้ข้อหนึ่งก่อนนะลองดูวิธีโยงเส้น นะครับก็มี P มี Q วงเล็บ แล้วก็มี R อ่าทำไงครับโยงเส้น P เป็น T เราก็เขียน T ไว้ก่อน นะครับแล้วก็ Q เป็น F เขียน F เอาไว้ นะครับจากนั้นเราก็จัดการในวงเล็บก่อน นะ T ประพจน์สองประพจน์นะเชื่อมด้วยหรืออันนึงเป็นเท็จอ่ะอันนึงเป็นจริงอันนึงเป็นเท็จเชื่อมด้วยหรือผลลัพธ์เป็นอะไรครับผลลัพธ์ก็จะได้จริง นะการเชื่อมด้วยหรือมีจริงแค่อันเดียวก็ถือเป็นจริงทันทีเราก็โยงเส้นแล้วก็เขียนว่าจริงแบบนี้ นะครับ เอาละทีนี้เราก็ไปมองที่ R ปึ๊บเขียน R ลงมานะเออมองให้ตรงกับ R นะ R เป็นอะไรครับ R เป็นจริงเออ ทีนี้จริงตัวนี้กับจริงตัวนี้เชื่อมด้วยแหละผลลัพธ์ให้เป็นอะไรครับผลลัพธ์เนี่ยให้เป็นจริงเช่นกันเออ ฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ จริง เออ นะครับ อ่ะ อันนี้วิธีแรก ซึ่งคนสอนเองเนี่ยไม่ค่อยชอบทำวิธีนี้อะเพราะว่าพอตอนทดจริงๆแล้วมันเปลืองพื้นที่แล้วมันก็มองยากอะนะ เออ ที่ต้องเขียนมาให้ตรงนะ มันต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างเยอะ เนี่ย เอ่อ ตัวคนสอนเองเนี่ยจะชอบวิธีนะครับ เออ วิธีที่สอง นะครับ ก็คือทำแบบนี้ นะ P หรือ Q นะ แล้วก็และ R นะ เออ แล้วก็จะเขียนเครื่องหมายสามขีดอย่างเงี้ยนะ คือสามขีดเนี่ยก็เปรียบได้เป็นเท่ากับในในสมการนะในพวกจำนวนจริง นะเออสมบัติจำนวนจริงอะไรเงี้ยแต่นี่มันมันเป็นตรรกศาสตร์นะมันไม่มันไม่ใช่เท่ากับเออแล้วก็เขาก็เขียนสามขีด เหมือนเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงความสมมูลอะนะซ้ายกับขวาสมมูลกันอ่าไม่เป็นไรอ่ะก็เขียนอย่างนี้แล้วก็จะเรียนแบบคล้ายๆสมการอันนี้ตัวคนคนสอนนะจะชอบทำแบบนี้ นะครับเออ P ก็แทนด้วย T ครับ Q ก็แทนด้วย F ครับ แล้วก็วงเล็บ และ R ก็แทนด้วย T ครับ เออ อ่าทีนี้ก็มาทำในวงเล็บก่อน T F เชื่อมด้วยหรือได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับ ได้ผลลัพธ์เป็นจริง นะครับ เออ แล้วก็และกับ T T เชื่อมด้วยและกับ T ได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็นจริง เออ สุดท้ายก็ตอบจริงเหมือนกัน นะครับ เออ ทำได้ทั้งสองแบบนะ ข้อนี้ก็ตอบจริง โอเค เอาละนะ ก็เลือกทำแบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าข้อถัดไปหลังจากนี้นะ คนสอนเนื่องจากเป็นคนสอนก็ขอเลือกเองแล้วกันนะ <laughs> เอาที่คนสอนสบายใจนะ ขอขอใช้วิธีที่สองนะ เพราะว่าชอบแบบนี้มากกว่านะครับ เออ นะ แต่ใครถนัดแบบนี้ก็ก็ทำไปนะครับ เออ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ ซับซ้อนมากนะที่จริงนะ แต่มันต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับนะขอใช้วิธีนี้นะทำข้ออื่นๆ โอเคนะ ข้อแรกตอบจริงครับ เออ อ่ะก็ดูข้อที่สองนะครับ เออ ข้อที่สองก็อย่างนี้ นะครับ เนี่ยล่ะ มี P และ R แล้วก็เชื่อมด้วยหรือ แล้วก็ T S นะ เออ P เป็นอะไรครับ เป็น T R เป็นอะไรครับ R เป็น T เชื่อมด้วยหรือ T เป็นอะไรครับ T เป็น F R เชื่อมด้วยและ S เป็นอะไรครับ S เป็น F เออ อ่ะ นี่ก็ได้เป็น T และ T ได้เป็นอะไรครับ T และ T ก็ได้เป็น T จริงเชื่อมด้วยและกับจริงก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริง แล้วเจอสัญลักษณ์หรือ วงเล็บนี้บ้างครับ F เชื่อมด้วยและกับ F ก็เป็น F เออ สุดท้ายได้เป็น T กับ F เชื่อมด้วยเครื่องหมายหรือก็ได้เป็น T นั่นเองข้อนี้ก็ตอบจริง เออ T ก็คือจริง นะครับ เอาละก็ไม่ยากนะ ต่อเลยครับข้อที่สามนะข้อที่สามนะไม่ยากนะครับ เออข้อที่สามเลย ข้อที่สามเนี่ยมันคือ P หรือนิเสธของ S นะและ Q เอาละนะเอออ่ะแทนลงไปครับ P คือ T หรือ นิเสธของ S S คือ F เออ แล้วก็เครื่องหมายและครับ Q คือ F เครื่องหมายหรือครับ R คือ T เอาละนะเออนี้ นะแล้วก็ ปรับนิดนึง นะครับ T หรือด้วยนิเสธของ F คืออะไรครับนิเสธของ F มันก็คือ T นั่นเอง เออ นะ อ่าแล้วก็ F เชื่อมด้วยหรือกับ T ได้อะไรครับมันก็จะได้เป็น อ่าอ่าก็จะได้เป็น F เชื่อมด้วยหรือกับ T ก็จะได้เป็น T นะถูกไหมจริงเท็จกับจริงเชื่อมด้วยหรือก็ได้เป็นจริง นะครับเอาละทีนี้ก็จะได้ T กับ T เชื่อมด้วยหรือก็จะได้เป็น T นะครับและ T เออ T และ T ก็ได้เป็น T เออ T จริงกับจริงเชื่อมด้วยและก็ได้เป็นจริง ข้อที่สามก็เลยตอบจริงครับเออ เอาละนะเสร็จไปอีกข้อ ต่อกันที่ข้อที่สี่ครับเออ นะข้อที่สี่ ข้อที่สี่แล้วล่ะมี อ่า P และ นิเสธของ Q และ T อ่ายังไงครับ P เป็น P เป็นจริง นะครับเออ นี่ก็เป็นจริง Q เป็น F เชื่อมด้วยและกับ T ซึ่งเป็น F โอ้ที่จริงจบแล้วนะไม่ต้องทำต่อแล้วมีเชื่อมด้วยและและมี F อยู่เนี่ย F แน่ๆสรุปได้เลยอ่าไม่เป็นไรเราทำให้ ให้มันละเอียดไปแล้วกัน นะครับมันก็จะได้เป็น T นิเสธของ F ก็จะกลายเป็น T เอ่อ T และ T ก็กลายเป็น T เชื่อมด้วยและกับ F สุดท้ายมันก็ได้ F อยู่ดี นะครับนะข้อสี่ก็ตอบเท็จ นะครับ เอาละนะข้อสี่ ต่อกันที่ข้อที่ห้าครับ นิเสธของนิเสธ R R แล้วก็มี S แล้วก็ P โอ้ข้อนี้ยังไงครับ อ่า เขียนด้านล่างดีกว่านะ เออ ข้อนี้ได้ไปแล้วครับนิเสธ แล้วก็นิเสธ แล้วก็ R คืออะไรครับ R คือ T เชื่อมด้วยและกับนิเสธของ S S คือ F นะ S คือ F แล้วก็ วงเล็บแล้วก็เชื่อมด้วยและกับ P P คือ T เฮ้ย P คือ T นะแทนด้วย T อ่ะทีนี้เราก็จะได้เป็นอ่ะแล้วก็วงเล็บปิดด้วย นะครับเออก็จะได้เป็นนิเสธของ T หรือกับ F นะครับ นิเสธของ F เนี่ยเป็น T แล้วก็ T นี้ นิเสธ T หรือ T ก็กลายเป็น T และ T เออ นิเสธของ T ก็เป็น F เออและ T เอาละ F และ T ก็ได้เป็นอะไรครับก็ได้เป็น F เออสุดท้ายได้เป็น F นิเสธของ F ก็ได้เป็น T เอาละสุดท้ายข้อห้าก็จบที่จริงนะครับเออ ฮะข้อห้าจริงครับ หกครับ อ่ะหก P หรือ P คือ T หรือนิเสธของ Q ก็คือ F นะครับนิเสธของ F ก็ถ้าแล้ว R คือ T หรือ T คือ F เออเอาละอ่ะ ก็จะได้เป็น t หรือนิเสธของ f ก็เป็น t ถ้าแล้ว t หรือ f ก็ได้เป็น t นะ เออไม่ต้องวงเล็บละ t เชื่อมด้วย t กับหรือเอ่อด้วยหรือก็ได้เป็น t เออ t ถ้าแล้ว t ก็สุดท้ายก็ได้เป็น t นะการเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะจะเท็จแค่กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จนอกนั้นจริงหมดนั้นสุดท้ายก็ได้จริง เออ เอาละข้อที่หกเสร็จไป ต่อกันที่ข้อที่เจ็ดครับ เอาละก็แทนค่าลงไปนะแต่ละอันเป็นอะไรบ้าง นิเสธของ r r คือ t ก็นิเสธของ t q คือ f ก็ต่อเมื่อแล้วก็นิเสธของ s คือ f เชื่อมด้วยแหละ t คือ f เอาละทีนี้เราก็จัดการ นิเสธของ t คือ f เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ f นิเสธของ f คือ t เอาละ f กับ f เชื่อมด้วยและก็จะได้เป็น f ไม่ต้องเขียนวงเล็บละนะเป็น f ก็ต่อเมื่อ นะครับ แล้วก็นิเสธ f เชื่อมด้วย t กับและเอ่อด้วยและนะครับก็จะได้เป็น f นั่นเองเออ สุดท้ายก็จะได้เป็น f ก็ต่อเมื่อนิเสธของ f ก็เป็น t นะนี่การเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะระหว่าง f กับ t เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อหน้าเป็นเท็จหลังเป็นจริงสุดท้ายได้ผลลัพธ์เป็นเท็จการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อถ้าหน้ากับหลังค่าความจริงต่างกันจะเป็นเท็จทันที นะครับเพราะฉะนั้นข้อเจ็ดก็ตอบเท็จนั่นเอง นะครับ ต่อกันที่ข้อที่แปดนะครับ ก็มีละมี P Q เอออะ P คืออะไรครับ P คือ T Q คือ F นะ R คืออะไรครับ R คือ T S คืออะไรครับ S คือ F อ่าฮะเราก็จะได้เป็น T กับ F เชื่อมด้วยถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรครับ เป็นเท็จนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ T F เชื่อมด้วยถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น F เออ F F เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อหน้าเท็จหลังเท็จเหมือนกันก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแปดก็ตอบจริงครับเออเอาละต่อกันที่ข้อที่เก้านะครับเออมีอะไรมี S เชื่อมด้วยและกับนิเสธของ P อ่ะ S คืออะไรครับ S คือ F S คือ F P คือ T นิเสธของ T Q คือ F นิเสธของ R R คือ T เอาละอย่างนี้นะครับ เออ ได้เป็นไรครับ นิเสธของ T เป็น F นิเสธของ T เป็น F F F เชื่อมด้วยและเป็น F F F เชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นจริงนะเออถ้าแล้วเนี่ยเชื่อมด้วยแล้วเป็นจริงหมดยกเว้นกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จนะครับอ่ะเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ F จริงหน้าหลังไม่เหมือนกันได้ผลลัพธ์เป็น F เป็นเท็จนั่นเองสุดท้ายตอบเท็จครับเออข้อเก้านะครับเอาละต่อไปข้อที่สิบ ข้อสิบคือยังไงครับ ข้อสิบคือ อันนี้นะ Q หรือ R ถ้าแล้ว Q ก็ต่อเมื่อ S เออ เอาละนะอ่ะแทนค่าลงไปครับ Q คือเท็จ อ่ะ Q คือเท็จ เชื่อมด้วยหรือกับ R R คือจริง Q คือเท็จ นะครับ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับนิเสธของ S S คือ F เท็จ นะอ่ะเอาอย่างนี้ครับ ต่อ F T เชื่อมด้วยหรือได้ T นะครับ นิเสธของ F คือจริง F กับ T เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น F ครับ เอหน้าจริงหน้าเท็จหลังจริงหน้าหลังไม่เหมือนกันได้ผลลัพธ์เป็น F เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อหน้าจริงหลังเท็จได้ผลลัพธ์ลัพธ์ออกมาเป็นเท็จนั่นเองงั้นข้อสิบตอบเท็จครับ เอาละอีกสองข้อ สิบเอ็ดครับ โอ้ข้อนี้หลายชั้นนิดนึง ไม่เป็นไรนะเราก็ แทนค่าเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม P ก็คือ T Q คือ F T คือ F R คือ T ถ้าแล้ว S S คือ F อ่า เอาละ R F เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ไม่ใช่ <laughs> จริงเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วได้อะไรครับก็ได้ผลลัพธ์เป็นเท็จ เออ นะแล้วก็เชื่อมด้วยแล้ว F นะเท็จ จริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะถ้าเท็จแล้วจริงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรครับอ่าจริง นะครับถ้าแล้วมันเท็จแค่กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จถ้าหน้าเท็จสละจริงแน่ๆ นะครับเออ นี่ F กับ T เชื่อมด้วยและได้เป็น F นั่นเอง อันนี้ก็เป็น F F กับ F เชื่อมด้วยถ้าแล้วสุดท้ายได้ผลลัพธ์เป็นจริงนะข้อสิบเอ็ดกลายเป็นว่าตอบจริง นะครับโอเคนะ นะจริงนะครับข้อสิบเอ็ดเนี่ยจริง เอาละสุดท้ายที่ข้อสิบสองนะครับเออสิบสองว่าไงวะข้อสิบสอง นะสิบสองคือ มี P มี Q เชื่อมด้วยและ T S นะเออ โอ้ยาวจริงๆนะข้อนี้นะเออ โอ้หลายชั้นมากนะนะนะ อันนี้ R S O โอเคไม่เป็นไรนะไม่ต้องตกใจ เราก็ทำสเต็ปเดิมของเรานั่นแหละ นะอ่ะ ก็ลองไปแทนค่านะครับ T คือ P คืออะไรครับ P คือจริงนะอ่ะใส่ลงไปจริง หรือ Q Q คืออะไรครับ Q คือ F อ่ะใส่ลงไป T คืออะไรครับ T คือ F S คืออะไรครับ S คือ F เอาละนะ ยาก Q คืออะไรครับ Q คือ F R คืออะไรครับ R คือ T S คืออะไรครับ S คือ F เนี่ยฮะ T F เชื่อมด้วยหรือได้เป็นอะไรครับได้เป็น T F F เชื่อมด้วยหรือได้เป็น F F T เชื่อมด้วยถ้าแล้วได้เป็นอะไรครับได้เป็น T นิเสธของ F ได้เป็น T เอาละนะ T F เชื่อมด้วยและได้เป็น T เฮ้ย <laughs> ได้เป็น F เอออ่ะได้เป็น F T F เชื่อมด้วยและได้ F เอาละชักเรือ หรือ T T เชื่อมด้วยถ้าแล้วก็เป็น T F T เชื่อมด้วยหรือเป็น T อ่าสุดท้ายก็จบที่ T นะครับเออ นะนั่นก็เป็นจริงเหมือนกัน นะครับเออ ข้อสุดท้ายก็ตอบจริง อ่ะจบครับสิบสองข้อเออเนี่ยได้ดังนี้ตามนี้